ละครสั้น FC เรื่อง เพื่อนขี้อิจฉา อยากถือพานไหว้ครู ตามไปดูกันเลย ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ตอนนี้ได้จัดกิจกรรมไหว้ครูขึ้น
อีก2 วัน เราจะจัดงานไหว้ครูกันแล้วนะทุกคน ตอนนี้ครูอยากจะหาตัวแทนของห้อง ไปถือพาน ถ้ายังไงเอานฤมลก็แล้วกัน นฤมลน่าจะเหมาะสมที่สุด ดูแล้วเรียบร้อย น่ารัก น่าจะโอเคที่สุด โอเค โอเค ถ้าอย่างนั้น อีก2 วัน ก็ถึงพิธีไหว้ครูแล้วนะทุกคน จัดเตรียมกันให้เรียบร้อย ใครมีหน้าที่อะไร ก็ทำตามนั้น เข้าใจไหม เน่ สมชาย มัวแต่นอน ฟังครูพูดหรือเปล่าเนี่ย สำหรับใครไม่ได้ถือพาน ก็เอาดอกไม้ธูปเทียนมาก็ได้นะ จะเอาดอกอะไร ก็เอามาก็แล้วกัน ช่วงนี้มันหายาก ถ้าอย่างนั้น หมดชั่วโมงนี้แล้ว แยกย้ายกันไปได้ เน่สมชาย ครูบอกให้แยกย้าย เธอยังไม่เลิกนอนอีกเหรอเนี่ยฮะ
สุชาดา ไปกินข้าวเที่ยงกันปะปีนี้ เธอก็ได้ถือพานอีกแล้วนะ นฤมลเธอเนี่ย ดีจังเลย ได้ถือทุกปีเลย ก็เพราะว่าเธอสวยที่สุดในห้องไง ครูเขาก็เลยเลือกเธอ ใช่ไหม คงไม่ใช่เพราะสวยสุดหรอกน่า
อะไรกันก็ไม่รู้ ทำไมเลือกคนถือพาน ต้องเลือกยายนฤมลฮะ เฮ้ย เลือกมาตั้งแต่ม.1 ตอนนี้ม.6 แล้วนะ ยังเลือกอยู่คนเดียวอยู่ได้ ครูเนี่ยไม่คิดจะเปลี่ยนคนอื่นหรือไง ในห้องมีตั้งหลายคน แทนที่จะเลือกคนอื่นบ้าง ไม่เห็นต้องเกี่ยวว่าต้องสวยเลย ฮะ ถึงจะได้ถือ
จริงด้วย ครูโคตรลำเอียงเลย ทำไมต้องเอาคนสวยล่ะ แล้วคนที่ไม่สวยอ่ะ ไม่ใช่คนหรือไง
ใช่ อย่างนี้มันบูลลี่กันชัดๆ จะเอาแต่คนสวยคนหล่อไว้ถือพาน มันหมดสมัยแล้วนะ เฮ้ย
ทำไงได้ ครูเป็นคนเลือกนี่นา เชอะเย็นนฤมลเนี่ย ก็ไม่รู้จะขัดปฏิเสธบ้าง ถือทุกปี ไม่เบื่อหรือไงกัน หน้าด้านที่สุดเลย เธออย่าไปสนใจเลยนะ ก็พวกปากหอยปากปูนั่นแหละ เธอก็แค่ถือแค่6 ปีเอง ถืออีกปีนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ปีสุดท้ายแล้ว ถือไปเถอะนะ อย่าสนใจเลย ไปะกินข้าวกันดีกว่า เฮ้ย ฉันบอกไม่ต้องสนใจไง ไปกินข้าวกันเถอะ แต่ว่าพวกนั้นเขาว่าฉันนะ เขาบอกฉันถือตั้งหลายปี ไม่ยอมเปลี่ยนคนบ้างเลย ฉันจะปฏิเสธคุณครูได้ยังไง เฮ้ย หรือว่าปีนี้ ฉันจะถอนตัวดี เธอว่ายังไงล่ะ สุชาดา หืม เธอว่ายังไง ก็แล้วแต่เธอก็แล้วกัน ฉันก็ไม่รู้หรอก แต่ฉันให้กำลังใจเธอนะ ถ้าเธออยากจะเปลี่ยน เธอต้องไปขอร้องคุณครูแล้วล่ะ เข้าใจไหม กินข้าวให้อร่อย และตอนพักเที่ยง เธอก็ไปขอคุณครู ว่าไม่อยากถือแล้วพาน่ะ เข้าใจไหม ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ไม่อยากมีปัญหากับเพื่อน ฉันไม่เคยรู้เลยนะ ว่าเพื่อนคิดแบบนี้ ก็เธออาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ จะว่าไปคุณครูก็ลำเอียงจริงๆนั่นแหละ ทำไมต้องเลือกแต่คนสวยถือพาน คนขี้เหร่เขาถือพานไม่เป็นหรือไง ฉันไม่ได้ว่าเธอนะ ฉันแค่ออกความคิดเห็นเฉยๆ จะไปแล้วเหรอ โชคดีนะ จะไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูไม่อยู่ห้องน่ะ ไว้เจอกันนะ เฮ้ย คุณครูจะว่ายังไงบ้างนะ ถ้าฉันไม่ถือ เปลี่ยนบ้างก็ดี ให้คนอื่นเขาถือบ้าง เธอจะเหมาคนเดียว6 ปี มันไม่ได้นะ ฉันก็อยากจะถือ ทำไมอ่ะ ฉันสวยน้อยกว่าเธอหรือไง ฉันถึงไม่ได้ถือ คุณครูเนี่ย สุดยอดไปเลยนะ เฮ้ย ช่วยไม่ได้ เกิดมาสวยน้อยกว่าคนอื่นนี่นา แต่สมัยนี้ เขาไม่ได้วัดกันที่ความสวยสักหน่อย คุณครูคะ หนูมีเรื่องอยากจะบอกค่ะ พอดีว่าปีเนี้ย หนูว่าคุณครูให้คนอื่นถือพาน น่าจะเหมาะกว่านะคะ
ทำไมเหรอ มีปัญหาอะไร บอกคุณครูได้นะ ครูเลือกเธอแล้ว ครูไม่เปลี่ยนหรอก อีกปีสุดท้าย เธอก็ถือไปเถอะน่า อย่าเรื่องเยอะ เข้าใจไหม เธอสวยที่สุดในห้อง เธอก็ต้องเป็นคนถือ ถูกต้องแล้ว ที่ไหนๆเขาก็ทำกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ ไปไปไปจะเข้าเรียนแล้ว ไปได้ เฮ้ย ถ้าไม่เอาคนสวยถือ เราก็อายห้องอื่นเขาน่ะสิ เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย ครูไม่ยอมหรอกเหรอ เฮ้ย น่าเบื่อชะมัด เฮ้ย แล้วอย่างนี้ จะบอกพวกเพื่อนๆยังไงดี อ้าว กินข้าวเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย ครูไม่ยอมให้เปลี่ยนน่ะ ครูบอกว่าปีสุดท้ายแล้ว ก็ถือถือไปเถอะ ว่ายังไงอะ เธอว่าเพื่อนจะบูลลี่ฉันหรือเปล่า ที่ฉันถือตั้ง6 ปี เอาตามจริงเลยนะ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ เฮ้ย ไม่รู้คุณครูคิดอะไรอยู่นะ ไปเถอะ ไปเรียนกันดีกว่า นั่นน่ะสิ ถือก็ถือ ไปเรียนกัน แต่ฉันว่า เธอคงไม่ได้ถือหรอกนะ เป็นอะไรมากหรือเปล่า ขอโทษนะ ฉันเดินไม่ดูตามมาตะเรือนะ นฤมล เจ็บหรือเปล่า สงสัยจะขาแพงน่ะ ฉันไปห้องพยาบาลก่อนนะ
เดินอีท่าไหนเขาแล้วนะฮะ บวมเชียว เดี๋ยวครูจะต้องพาเธอไปส่งโรงพยาบาลนั้นเนี่ย ถ้ายังไงประคบไปก่อนก็แล้วกันนะ
ไม่ต้องไปหรอกค่ะคุณครู ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น เฮ้ย 2 วัน คงจะถือพานไม่ทันแน่เลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกน่า
วันนี้ก็วันไหว้ครูแล้วสินะ ตัวแทนของเราบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นครูต้องเลือกตัวแทนใหม่ ช่วยไม่ได้นี่นา สุธาทิพย์ เธอเป็นตัวแทนห้องก็แล้วกัน โอเคนะ เฮ้ย ไปไปไปเดี๋ยวเตรียมตัวเข้าแถว พิธีจะเริ่มขึ้นแล้ว
อะไรกันเนี่ย ฉันก็ไม่ได้เหมือนเดิมอีกเหรอ เฮ้ย น่าเบื่อชะมัด รู้อย่างนี้ไม่มาดีกว่า แล้วโรงเรียนน้องๆล่ะคะ การเลือกตัวแทนถือพาน เลือกคนที่สวย คนที่เก่ง หรือว่าเลือกด้วยเหตุผลอะไร ไหนลองบอกพี่ปอสิคะ ส่วนใหญ่เขาก็ต้องเลือกคนสวย ไม่ก็ทนเรียบร้อยน่ารักเนาะ ว่าหรือเปล่า น้องๆคิดว่า มันแฟร์หรือเปล่า ใครเคยอยากถือพานบ้าง และไม่ได้ถือ หรือยังไง มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าอิจฉาเนาะ แต่ก็ควรจะแบบถามความคิดเห็นของนักเรียนป่ะ ว่าใครอยากจะถือ หรือป่ะ ว่าไง ลองบอกความคิดเห็นมานะ